ครับประมาณนี้นะพี่น้อง ก็หลายเติมนะครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวให้ผมเก็บ เก็บก่อนนะครับแล้วก็ จัง ไปเบิ่งขั้นตอนการ ใส่ถุงนะครับ อยู่
แปลงต้องยกแปลง นี่ทุกอย่างดิ นี่ผักหวาน
อืม
ปลูกไว้หลายมันเป็นดี
แห้งแน่บ่แห้งแน่ปลูกรถครับพี่น้องมันเกิดอยู่แล้วล่ะบักทั่วผม บอกแล้ว เอ๊ะมาเบิ่งดูปื๊ดนี่นะ นอดินเอาไปแกงนะครับ มันอ่อนดีพุ่น สำหรับวันนี้กับพาพี่น้องเก็บหน่อไม้นะพี่น้องเนาะที่นี่ก็จะไปแปรรูปนะครับ สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวบ้านนานะครับมื้อนี้ก็ มีออเดอร์นะครับ เก็บต้นบักเขาควายนะครับประมาณ สามสี่ร้อยต้นนะพี่น้องกะเดี๋ยวมื้อนี้ก็สิไป พาพี่น้องเขาไปเก็บต้นบักเขาควายนะครับส่งหลายจังหวัดอยู่นะครับ ทั่วประเทศไทยเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ยางพานนะครับแค่นะครับอัปเดตแค่พี่น้องเขาเบิ่งอันนี้เป็นแค่แดงนะครับแค่แดง เป็นสมุนไพรอย่างดีแล้วพี่น้องนี่ครับแค่แดงนะครับที่ปลูกไว้นี่ครับคือเอามากลนฝังไว้นะครับพี่น้องช่วงหน้าฝนมันก็ที่งามๆอย่างนี้ครับแค่แดงนะครับอีกจักน้อยก็ได้กินแล้วนะครับ ครับเป็นแค่แดงนะครับ แล้วก็หลายอย่างนะพี่น้องขี้เหล็กก็ ตัดแต่งกิ่งออกก็สวยงามนะครับพี่น้อง คือมีหลากหลายชนิดพืชนะครับอยู่ในหมู่บริเวณ ที่เขาตียางผ่านไปนะครับ ก็เฮ็ด ทิ้งๆไว้ครับพี่น้องนี่ขี้เหล็กก็แกงเก็บแกงได้แล้วนะครับนี่ สามสี่กอนี่ก็พอแล้วนะครับทำที่แกงนะครับแกงใส่ หนังงัวนะครับหรือว่าแคบหมูนะครับพี่น้อง อยู่ต่างประเทศนะครับผมผมซื้อครับถุงละหมื่นถึงสองหมื่นนะครับ ต่อถุงนะครับ หกเจ็ดร้อยบาทไปแล้วครับอยู่เมืองนอก แต่ว่าตอนนี้นะครับเรามีอยู่ในสวนทุกอย่างนะครับ เป็น ขี้เหล็กเห็นว่าพี่น้องยอดยังขาวนะครับมันถือฝนนะครับ แล้วก็ที่ได้มาเก็บแกงนะครับเป็นอาหารไปข้างล่างครับบอนครับบอน กำลังสวยงามครับ นี่ครับแค่แดงเขาอีกนะครับ แค่แดงยอดยังอัวนะครับ แค่แดงนี่รู้สึกว่าประมาณโอ้หลายต้นนะครับ สิบเกือบยี่สิบต้นนะครับที่ปลูกไว้นี่ ถ้าว่าเลยยี่สิบนะครับอ้อมสาทั้งพุ่นนะครับปลูกข้างต้นพยุงนะครับ เดี๋ยวเมื่อใดตัดหญ้าแล้วเดี๋ยวจะพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งฟังทั้งพยุงทั้ง ขอบตาอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่เป็นแค่แดงนะครับ แค่แดง นี่ครับสวยงามครับอายุก็บ่ต่ำกว่าสามปีครับพี่น้อง สามปีนี่คือเนาะๆถ้าเขาแต่งกิ่งหรือว่าอันใดๆมันก็ได้โดนนะครับแค่ อายุโดนด้วยกันนะครับ นี่ปลูกเทิงคูสาพร้อม คือเขาจะให้มันสูงนะครับเขาตัดยอดมันทิ้งไว้นะครับ ถ้าถ้าเขาแตกกอแตกภูมิใหญ่แล้ว ให้เขาตัดยอด ตัดไอ้ยอดมันทิ้งไว้เลยครับให้เขาแตกออกข้างให้มันเป็นภูมิ เป็นโฮมเป็นเงาให้เขาได้นะครับ พวกแค่นะครับ ก็โดนเตือเพื่อกันนะครับ แค่เขาอยู่ได้โดนด้วยกันนะครับ กินหมากกินผลมันก็เป็นครับกินกับตำบักฮงบักหยังก็ได้นะครับ พวกดอกมันเขาก็ไปเฮ็ดอาหารเพื่อใส่พวกอ่อมไก่อ่อมหยังก็แล้วแต่เขานะครับ นี่ครับเนี่ยนี่ก็ ปลูกล่าสุดกำลังงามนะครับพี่น้องนี่นี่นี่ นี่นะครับกำลังสวยงาม นะครับ ฟังตั้งแต่ก็ได้ อันเฮานี่ก็ได้ปลูกไอ้พวกไอ้นั้นกำลังขึ้นนะครับนั่น บักน้ำเต้านะครับเดี๋ยวค่อยจะมาเบิ่งกันนะครับ หลังจากอันนี้ บักบวบงูมาครับ หรือเป็นบักบวบงูบักไอ้งูเงี้ยวนะครับ เบิดไปเขาก็ ปลูกของลงใหม่นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่อีกนะครับได้อยู่ได้กินนะครับ ได้พาไปเก็บบักเขาควายนะครับพี่น้องมาที่นี่ นี่นะครับ มาถึง บักเขาควายนะครับพี่น้อง กำลังงามงามพี่น้อง เพิ่งเอา แหม มันคือคักคือเนี่ยแท้ นี่ครับ ฟังทั้งนี้ก็หมู่บ้านนี่ก็ให้บ้าวหนึ่งนะครับ วาน ไอ้ ผักขั้นจองนะพุ่นนะครับพี่น้องใต้ใต้พุ่นนะครับน้ำมันขังดีครับวานผักขั้นจองเลยนะครับ พอแต่ผักขั้นจองขึ้นเขาปล่อยน้ำลงครับเห็นบ่ห้อยบ้าวหนึ่งแล้ววานผักขั้นจองนะครับ ให้มันขึ้นนี่เลยนะครับ วานผักขั้นจองเขาก็เริ่มที่ทอกแล้วนะครับ กำลังออกรวงนะครับ แม่มผักเขาควายผม พี่น้องเอ๋ย ออเดอร์สามถึงสี่ร้อยต้นนะครับมื้อนี้ งามแห้งพี่น้อง งามอีหลี มีแต่เบี้ยงามพี่น้อง นี่เบิ้งเบิ้งเบิ้ง ผู้ใดอยากต้นใหญ่ๆมาเอาอยู่สวนเลยครับนี่ มันคืองามค่ะงามเนี่ยแถว บ่ต้องหว่านปุ๋ยจัก <laughs> น้อยเลยเด้อพี่น้องมันบ่ได้หว่านปุ๋ยเลยนี่ นี่ เลี้ยงปลาตะเพียนพร้อมนะครับนี่ทั้งปลานิลนะครับ ทุกชนิดปลานะครับ เบิ่ง เดี๋ยวมื้อหลังสิพาพี่น้องเขาไปเก็บหัวให้เบิ่งนะครับ ตอนเก็บหัว อันนี้ก็บ่แม่นสิเริ่มสิเป็นหัวแล้วทีนี้ก็ได้ เบิ่งทรง มันถือน้ำนะพี่น้องมันมันแหย่กันอยู่นะ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ส่งเรื่อยๆได้พี่น้องได้เนี่ย เขาเจ้า สั่งมานะครับ งามแฮงงามคักงามเนี่ย งามคือจังใส่ปุ๋ยแต่บ่ได้ใส่ปุ๋ยได้พี่น้องพุ่นมันกำลังแผ่ไป แต่ว่าผมสิบ่ให้มันไปพุ่นผมสิกักไว้นะครับ กักไว้บ่ให้มันไปไกลเอาไว้ให้ปลาเล่นน้ำเนี่ยเดี๋ยวมันไปคุ้มเบิดอีก เดี๋ยวปลาขาดออกซิเจน <laughs> งามแฮง หมูต้นใหญ่นั่นมันใหญ่โพดพี่น้องมันเต็มลังนะครับเราบ่ได้เอาไทยไปนะครับเด้อผู้ใดอยากได้ต้นใหญ่ก็ มันก็ ค่าส่งมันก็สิแพงนะครับถือว่าถ้าผู้ใดอยากได้ต้นใหญ่ก็มาเอาเองก็ได้นะครับ ถ้าผู้ใดอยู่เขตบริเวณ อ้อมแอมเลาะๆอำเภอใกล้เคียงหรือจังหวัดใกล้เคียงนะครับ หรือว่าถ้าผู้ใดได้ผ่านมานะครับเส้นบ้านวัดก็เข้ามาเอาก็ได้นะครับ หมู่ใดมันต้นใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าน้อยใหญ่มันก็บ่เกี่ยวดอกครับพี่น้องมันไปมันก็ไปใหญ่นำเฮาคือเก่า เดี๋ยว เออ งามครับ เนี่ยครับ หากของเขามันหลายพี่น้องเขาก็ไปทิ้งลงน้ำเลยนะครับรากเยอะนะครับต้นกระจับนี่กำลังกำลังเป็นหัวครับ ไป ต้มกินแซ่บๆนะครับ แถวภาคกลางเป็นเป็นอาหารหวานข้าวเลยครับ นี่ครับ ธรรมชาติให้เรานะครับอุดมสมบูรณ์นะครับจากพื้นที่ว่างเปล่านะครับ เฮ็ดให้ มีเป็นแหล่งอาหารนะครับ จากพื้นที่ว่างเปล่าเลยนะครับนี่ถ้าผู้ใดติดตาม ผมนะครับที่รู้นะครับว่าเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับแต่ก่อนบ่มีหยังจักอย่างนะครับอยู่นี่ เพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนาซื่อๆนะครับ แต่ตัวนี้ครับเบิ่งเอาโลดนี่ หน้าสวนเป็นน้ำนะครับในน้ำมีปลาในน้ำมีข้าว หน้าสวนมีไผ่นะครับเห็นบ่ไผ่กิมสูงผม ถือฝนกำลังงามนะครับ นี่ครับแค่นี้เขาก็ พื้นที่เขาบ่หลายเขาก็เฮ็ดเกษตรไปนะครับ เฮ็ดจักสองสามไร่ก็ได้ ไร่หนึงก็ได้ครับพี่น้อง ผักขั้นจองหน้าแล้งเมื่อหันได้เป็นได้ไปหางัดเอาอยู่น้ำมันหมู่อันปลาเข่าหมูที่ว่ามันกำลังสิตายแหล่ว่าตายแหล่นะครับนี่ ผักขั้นจองแต่ว่าโดนี้นะครับกินทุกมื้อครับขัวใส่นก ขัว ใส่นกใส่หนูผมว่านี่ เสียบคักเสียบเนี่ย ผักขั้นจอง มีแต่อัวอัวนะครับอีหลี ดอกมันเท่ากับใบบานนะครับ เนี่ยพวกนี้มันหล่นเนาะพี่น้อง มันแก่มันก็ติแตกเห็นบ่แก่เด้อนี่พี่น้องแก่แล้วนี่เห็นบ่ นี่ ในของเขามันติน้อยๆนะครับ บ่อึดบ่อยากครับพี่น้อง เฮ็ดลงไปเกษตร เฮ็ดไปกินเฮาก่อนจะพึ่งขายนะครับ เหลือกินถึงค่อยขายนะครับ เนี่ย คือจนเขาควายเลยพี่น้อง ผมบ่ทันมีเวลาได้เก็บหัวขึ้นมาขายซื่อๆนะครับหัวมันนี่เต็มอยู่คือหยังนะครับอยู่อีกคลองหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว เอามันขึ้นมานะครับมันไปไกลแล้วมันเลี้ยวผด ข้าวเดียวไม่ถือฝนไหมพี่น้อง เลี้ยวขัก นี่ครับคือที่ไปต่างจังหวัดไปแพไปงานเขาเด้อมึง ไปแพน้ำเพลิน นี่คือยังอยู่นี่งามๆคือยังอยู่นี่แหละ เนี่ย ยอดหากมันหลายครับ ถ้าน้ำเค็มน้ำนั่นมันสิบ่ไปให้ได้พี่น้องต้องเป็นน้ำ สะอาดจักหน่อยนะครับ แค่เบิ่งพี่น้องมันข้าวเดียวมันขึ้นนะเบิ่ง งามครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะพี่น้อง ก็หลายเติมนะครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวให้ผมเก็บ เก็บก่อนนะครับแล้วก็ จัง ไปเบิ่งขั้นตอนการ ใส่ถุงนะครับ อยู่เถียงนานะครับพี่น้องเนาะนี่ครับ กระจับสำหรับผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้นะครับ อยู่ใต้คลิปผมก็ที่ฝากไอ้ ลิงก์เพจสวนนะครับหรือว่าเบอร์โทรไว้อยู่นะครับพี่น้องเปิดเบิ่งเอาเด้อ ครับ มันสิมีอยู่ถ้าผู้ใดอยากได้ สั่งผู้ละยี่สิบสามสิบต้นนะครับก็ส่งให้นะครับพี่น้อง มาสามสิบต้นนะพี่น้อง เอาไปเพื่อ เพื่อมันตายเพื่อมันยั้งน้ำนะครับ ถ้าเขาใส่สั่งไปจำกัดมันก็เสียดายค่าส่งเขาอีกนะครับพี่น้อง นี่ เอาไปทดลองเบิ่งพี่น้องทดลอง หรือว่าผู้ใดอยู่ใกล้ๆนะครับที่รถผ่านผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามานะครับเพราะว่าหลาย หลายท่านเพิ่นก็เข้ามาด้วยตัวเองนะครับมาเอาด้วยตัวเองนะครับพี่น้องสำหรับบักเขาควายนะครับพี่น้องเดี๋ยวไปเถียงนากันนะครับนี่ก็มาถึง กระท่อมนานะพี่น้องอันนี้ก็ได้แพ็คไว้เรียบร้อยนะครับพี่น้องแล้วก็เดี๋ยวสินะครับ อันนี้ลูกค้า นะครับเพิ่นสั่งสามสิบต้นนะครับ นี่เก็บมานะครับเขาก็ เฮ็ดจังซี่แหละครับใส่ถุงดำนะครับแล้วก็ใส่ลังนะครับลังก็เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ตามจำนวนนะครับลังนะครับ เอาก็ที่เอาใส่นะครับ ใส่ถุงนี่ก็ที่สองชั้นนะครับสองชั้นมัด ส่งเคอรี่นะครับบ่เกิน สองถึงสามมื้อนะครับ ย่างซ่ากับประมาณสองมื้อนะครับย่างเร็วกับมือเดียวหอดเลยนะครับถ้าจังหวัด บ่ไกลนะครับไกลกับประมาณสองมื้อนี่แหละครับพี่น้อง แล้วที่นับนับนับใส่ถุงเพิ่นนะครับ อันนี้สามสิบต้นนะครับ เจ้า สามสิบต้นนะครับ เราสั่งสามสิบนะครับ แถมไปน้ำพร้อมนะครับพี่น้อง เป็นกระจับนะครับ อันนี้ ก็แพ็คเรียบร้อยนะครับก็เป็นประมาณลักษณะนี้นะครับ ในการแพ็คนะครับ บักเขาควายนะครับ แล้วก็เสียวกล้องนะครับกล้องพวกกล้องเหล้ากล้องเบียร์นะครับมาใส่ตามที่เราหาได้นะครับ แพ็คประมาณนี้นะครับพี่น้อง ส่งพี่น้องเขานะครับ เอาไป ทดลองปลูกในบ่อในสาเขามีทุกอย่างมันก็ดีนะครับ เขามีเดี๋ยวก็ได้ขายอันนั้นเดี๋ยวก็ได้ขายนี่มีบักเขาควายในน้ำมันก็ได้เก็บหัวมันเขาขายนะครับถุงละสิบยี่สิบบาทนะครับ แต่ว่าส่วนมากเขาจะขายยี่สิบบาทนะครับ ครับผม มื้อนี้ก็นี่ครับได้อยู่สวนอยู่นะครับ พี่น้องก็เฮ็ดหลายอย่างหลายแนวนะครับ ตัดหญ้าตัดยูนะครับ ครับสำหรับมื้อนี้ครับเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ